สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องซิวรู้แบบนี้ คือดีใจมากเพราะว่ารอบนี้อ่ะฟุกจะมานั่งกรีดนั่งหวีดมานั่ง react ENHYPEN แล้วนะครับทุกคนฟุกเป็น ENGENE แล้ว ก็คือวันนี้จะมานั่ง react Fever ที่กำลังจะปล่อยตอนนี้คืนนี้ ก็คือเปิดคลิปรอจริงๆนะอันนี้คือเปิดคลิปรอเป็นการแบบเปิดคลิปรอจริงๆ ตอนนี้คือเห็นปะห้าสิบเก้าคืออีกนิดเดียว คือบอกก่อนว่าฟุกอาจจะไม่ได้รู้จักน้องมากขนาดนั้น เพราะว่าฟุกเพิ่งจะเซ็นสัญญามาเป็น ENGENE ได้ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะครับทุกคนแต่ว่าคือฟุกก็พร้อมมาก ประมาณหนึ่งพอแบบเราตัดสินใจเคาะเมนเลือกแล้วว่าแบบเออฉันจะติ่งฟุกก็ไปซื้อมาเลยทุกคนสี่ทุ่มแล้วเราไปดูกันเลยไหมคือฟุกอยากดูแล้วอะเออไว้เดี๋ยวเมาส์เรื่องราวอะไรต่างๆกันต่อข้างหลังแล้วกันนะโอเคไหมเออเผื่อแบบบางคนอยากดู react อะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดู react ก่อนก็คือรอบแรกอาจจะดูเต็มก่อนหวีดความหล่อความอะไรอย่างนี้ของน้องก่อนนะจ๊ะทุกคนแต่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ว่าก่อนจะไปดูอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกคนเปิดเปิดรอก่อนแป๊บนึง เอาสีแดงแล้วกันเนาะอ่ะ เออโอเค Mv นานอยู่นะสี่นาทีสิบเอ็ดวิแต่ว่าเพลงจริงๆเขาไม่ถึงสามนาทีเลยนะใช่ไหม Fever อะ มีความแบบว้าย เอาแล้วนะ เนี่ยมันมีความเชื่อมกันตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เชื่อมกันแต่ว่ามันมีชุดนี้น่าจะเชื่อมกัน โอ้ แล้วหล่อมาก เว้ยนี่ภาพสวยมาก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะแต่คือชุดอะมันเชื่อมกันกำลังเชื่อมโยงอยู่ หรือมาแค่นั้นความเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ย
Give me fever. 얼음 같은 눈
เอ้านี่ซับอยู่เหรอปิดซับก่อน
Breaking me in two 나를 흔들지 혼자에 앉은 네 앞에 설 때 내 안에 타는 불길 What I gotta do
โอ้ยเท่มากเลยไฟเมื่อกี้เท่มากเลย
너를 찾아도 I can't have it 너에게 손대선 안 돼 절대 하지만 이끌리지 난 아플수록 널 원해 멈춰 제발 멈추지 마 멈춰 제발 멈추지 너 때문에 온몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어
Fever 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 แล้วทำ Mv ดีมากเลยอ่ะ
타올라 재가 돼도 불꽃이 피어나 Like a fever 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 널 안고 싶어 널 안고 싶어 Don't stop 그래 all day all day 채워줘 Please stop 나에 대해 그만 baby oh baby 이런 날 어떻게 좀 해줘 어떻게 좀 날 놓아줘 날 놓아줘
โอ้ยซอนอูคือแบบหล่อมากน้องแบบได้หลายมุมหลายลุคมากโอ้ยฟุกชอบท่อนนี้มากใน teaser
너 때문에 심장이 목말라
นิกิน่ะแบบเลิศมากนี่
fever 널 안고 싶어
ฟุกชอบท่าหมุนหัวมาก
이런 해도 내 안에 타올라 재가 돼도 불꽃이 피어나 Like a fever
โอ้ยเจียเจีย
널 안고 싶어 널 안고 싶어
เฮ้ยเหมือนหัวใจน้องโดนโดนขังไว้อ่ะโอ้ยมุมนั้นน่ะหล่อมาก
너 때문에 온몸이
เอาไฟกระพริบแรงเลย
너 때문에 심장이 목말라 Like a fever
Fever fever fever
널 안고 싶어
โอ้ยหล่อมาก
안에 타올라 재가 돼도 불꽃이 피어나 Like a fever fever fever
โอ้ยท่า
널 안고 싶어 널 안고 싶어
คล้าย ดี เอ็น เอ เหมือนกันเนาะเออในความท่าในความทีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจบแล้วคือบาปคือบาปคือดีมากเว้ยไฟมันแดงติดหน้าฟุกปะขอปิดก่อนขอวีดอีกรอบหนึ่งก่อนแต่จะบอกว่าความเชื่อมโยงเนี่ยคือมันมีชุดอยู่ที่เชื่อมโยงถูกไหมมันมีชุดที่เชื่อมโยงกับเออ Drunk-Dazed ถูกปะเออแต่ว่ามันมีความแบบอันนี้เป็น story อะไรอีกเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วอ่ะหรือเพราะว่าเขาไปทำแบบเกิดการวางยาพิษต่างๆในน้ำที่เทลงไปในน้ำพุอะไรเงี้ยรอบที่แล้วหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นเป็น เป็นการแบบปูต่อไป ขอเรียกว่าจักรวาล Border แล้วกันเนาะที่แบบจะปูต่อไปในเดย์ญี่ปุ่นหรือเปล่า ก็เลยมีเป็นแบบซีนนี้เข้ามานิดนึง เดี๋ยวไปดูกันอีกนิดนึง คือไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมโยงอะไรกันได้ ถ้าสาระในช่องนี้อาจจะไม่ได้มี แต่ว่าความกรีดนั้นก็พอให้ได้บ้างนะครับทุกคน ขอไปดูอีกรอบหนึ่ง รอบนี้อาจจะแบบหยุดหยุดบ้างเมาๆบ้างนะทุกคน คือแบบเจหล่อมาก อันเนี้ย คือเหมือนอันเนี้ยปูเรื่องมาเลยอะ ปู story เลยอันนี้อะ แล้วตอนแรกคิดว่าแบบ เอ้ย มันจะมีนี่หรือเปล่า ผู้หญิงที่เป็นตอนจบของ Drunk-Dazed ใช่ไหม เออ ที่มากดกิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่า เอ้ย จะเป็นอันนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่สั่ง สั่งเทไอ้นี่หรือเปล่า แต่ถ้ามองว่าเป็นอุปสรรคแล้วแบบมีอุปสรรคก็ได้อะ ต่างๆอะ แต่คือเขาเลือกที่เป็นชุดนี้มาใช้ไงถูกปะ น้องโดนแบบความมืดกลืนกินอะ เนี่ย หรือถ้าจะเป็นในอีกแง่หนึ่งใช่ไหมที่ฟุกคิดได้คือ เพราะว่าเพลงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็น feel แบบคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมแบบทำให้เร่าร้อนอะไรแบบนี้แล้วคือเหมือนอาจจะเป็นสื่อไปในทางกิเลสอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะขอขั้นตรงกลางเลยอาจจะเป็นแบบกิเลสอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นแบบแทนอันนี้หรือเปล่าเออที่ทำให้เขารุ่มร้อนได้อันนี้คือมันก็ตีได้แล้วแต่ความคิดเห็นของคนทัศนคติของคนแต่ละอย่างเนาะถือว่าไม่มีถูกผิดละกันเป็นความคิดที่แบบจากสมองออนไลน์นี้ของฟุกด้วยนะครับทุกคนก็คือหรือว่าแค่เกริ่นเฉยๆเพื่อจะปูไปใน Border ที่สามของเดย์ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะหล่อมาก
Give me fever. 얼음 같은 눈, 붉은 눈빛 Breaking me in two. 나를 흔들지.
โอ้ยแต่ว่าถ่ายสวยมากอะ
혼자에 앉아 네 앞에 설 때 내 안에 타는 불길. What I gotta do.
น่ะไฟเมื่อกี้ที่ฟุกบอกว่าฟุกชอบใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะ
네 앞에 설 때 내 안에 타는 불길. What I gotta
เนี่ยขออีกรอบ
불길.
ดีมาก
What I gotta do.
นี่
뜨거운 손이 너를 찾아도 I can't have it. 너에게 손
เนี่ยเราแบบต้องลงมาตรงปากด้วยนะ ขอดูเจก่อนแป๊บนึง โอ้แต่ท่านเพลงนี้ท่าดีนะ นี่เออแบบร้อนไปทั้งตัวเลย โอ้ยมุมเนี้ยไม่เลย มุมเนี้ยเกินมากพี่ซึง โอ้โหพ่อ เนี่ยเขาทำโอ้ย เราก็เผลอไปทำให้เขาเล่าร้อนรุ่มร้อนอ่ะ ช่วงนี้เริ่มเซ็กซี่แล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเงี้ย
그래 all day all day
อุ้ย
나에 대해 그만 baby oh baby 이런 날 어떻게 좀 해줘 어떻게 좀 날 놓아줘 날 놓아줘 날 놓아줘 날
โอ้ยซอนอูคือแบบ พอน้องอยู่นิ่งๆน้องก็จะเป็นอีกลุคนึงที่แบบหล่อมากอะ ท่อนนี้ต้องให้นิกิจริงๆ แต่ชอบใน teaser มากกว่าเพราะว่ามันเห็นท่าเต้นเต็ม เนี่ยโอ้ยใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอ่ะ โอ้ยหรือว่าแบบสร้อยนี้เป็น feel แบบ เขาให้มา เนี่ยตัวร้อนแล้ว แต่ว่ามีความแบบภาพซ้อนมาด้วยนะเนี่ย เนี่ยอยู่ดีก็มีซีนนี้ขึ้นมาอีกอะแต่เหมือนเป็นย้อนเลยเพราะมันเป็นไอ้นี่ปิวขึ้นด้วยอะ เป็น glitter ที่ปิวขึ้นไปด้วยอะ หรือเพราะเป็นการเชื่อมฉากด้วยขอโทษ <laughs> หรือเพราะเป็นการเชื่อมเชื่อมแบบเชื่อมซีนเชื่อมอารมณ์ด้วยที่แบบเพราะว่ามันเป็นมือที่เลื่อนขึ้นถูกไหมแล้วก็อันนี้เป็นเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย เออ เออนั่นแหละวิบ เออที่มันโปรยลงมามันเลื่อนขึ้นอ่ะเนี่ยมันเป็นการเชื่อมเหมือนกัน อู้ อันนี้ก็ขึ้นไปอีกเห็นปะ โอ้ยแล้วหน้าเนาะ โอ้หล่อมากเลยอ่ะ โอ้ หล่อมาก
안에 타올라 재가 돼도 무화꽃이 피어나
โอ้ยนี่หล่อมากเลย
Fever 널 알고 싶어 널 알고 싶어.
จบด้วยจองวอน จบแบบตัดไปเลยจบแบบตัดแบบตัดแบบตัดไปเลยอ่ะจบเมาส์กันดีกว่านานแล้วเนี่ยเอออันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไปเรียกในนี้ก็คือเป็นคลิปที่แบบกรีดด้วยความส่วนตัวนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวโดยเฉพาะคือมันก็ตีได้หลายแง่แต่ถามว่าพอพอมันเป็นซีนแรกอันนั้นใช่ปะแล้วมันก็ตัดหายไปเลยคือคือข้างหลังมันมันไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงกันกับข้างหน้าแล้วด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นเงามืดอ่ะเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันไม่มีแล้วถูกปะมันจะมีมาแค่ชุดอย่างเดียวเออโฟก็เลยคิดว่ามันอาจจะตีความเป็นแบบความแบบกิเลสในตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่าเออคือมันก็แล้วแต่คนคิดเหมือนกันหรือว่าเขาอาจจะอย่างที่โฟบอกไปเขาอาจจะปูไปเพื่อจะไปต่อในเดย์ญี่ปุ่นหรือเปล่า Border ที่สามหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกฟุกอ่ะเพิ่งเซ็นสัญญามาเป็น ENGENE ได้ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วก็ซื้อบงมาอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแต่ว่าคือกรี๊ดจริงๆคืออันนี้เราจะมาเมาส์กันดีกว่ามาเมาส์กันอย่างเพลงนี้ตอนแรกอ่ะฟุกคิดว่าอันนี้เข้าเข้าเรื่องเมาส์แล้วนะจบเรื่องของ React แล้วแต่ก็มาเมาส์ Mv ก่อนแล้วค่อยมาเมาส์ประวัติความเป็นมาของ ENGENE ฟุกโอเคปะโอเคคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะขอโทษด้วยตอนแรกที่ฟังเพลงนี้เลยใช่ไหมเนื้อหามันก็มีความเซ็กซี่นะคือเหมือนแบบทำให้เขาเล่าร้อนรุ่มร้อนเหมือนเป็นไข้อะไรนู่นเนี่ยเป็น fever อะไรเงี้ยแล้วคือทำนองเพลง beat การร้องอะไรเงี้ยคือถ้าฟังแค่เพลงอ่ะมันดูเซ็กซี่มากทั้งการร้องอะไรเงี้ยมันจะดูแบบมีความแผ่วเบามันดูเซ็กซี่จริงๆเหมือนกระซิบข้างหูเลยนะเพลงเนี้ยแล้วคือ beat ด้วยก็ทำให้รู้สึกเซ็กซี่มันจะมีความแบบไหลมันรู้สึกจะต้องไหลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออแต่ว่าใน Mv เนี่ยแรกๆไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นคือมันจะมีซีนเซ็กซี่แค่รู้สึกว่าจะมีแค่ไม่กี่ซีนนะเออช่วงแบบของพี่ฮีซึงอันนี้ของพี่ฮีซึงขอบอกเลยว่าเซ็กซี่ตอนที่อยู่ในห้องนอนหรือเปล่าเป็นห้องนอนที่นอนไปตอนนั้นแล้วก็เออของเจก็ถือว่าเซ็กซี่แต่ว่าของคนอื่นก็ไม่ได้ขนาดนั้นตอนแรกเราคิดว่าโอ๊ยมันต้องเซ็กซี่มากแน่ๆเพราะว่าด้วย beat เพลงทำนองเพลงแต่ว่าพอมาดู Mv อ่ะไม่รู้สึกถึงความเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นน่ะแต่ว่าถ้าฟังจริงๆอ่ะฟังเพลงอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ดูภาพเลยเลยแว็บแรกเลยคือรู้สึกแบบอุ้ยเพลงนี้ดูเซ็กซี่มากอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็จะบอกว่าชื่นชอบท่าเต้นมากมีความคล้าย ดี เอ็น เอ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นแบบไล่มาเหมือนค่อยๆร้อนเล่าร้อนรุ่มร้อนอะไรขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนั้นน่ะอันนี้คือในความคิดของฟุกนะพอมาเป็น ENGENE ใช่ไหมพอมาได้ติ่ง ENHYPEN อ่ะเราก็ไปย้อนดูอะไรต่างๆคือ performance เขาเนี่ย performance ของทั้งเจ็ดคนเนี่ยคือดีมากการคิดท่าเต้นแต่ละอย่างมันเข้ากับ beat เพลงมากเพราะว่าเข้าใจการคิดท่าเต้นที่มันเข้ากับทำนองไหมคือมันจะไหลไปด้วยกันมันจะยิ่งเพิ่ม impact ของเพลงนั้นอ่ะเพิ่ม impact ของ performance ในเพลงนั้นเข้าไปอีกมันจะแบบมันจะเข้ากับดนตรีท่าเต้นมันเข้ากับดนตรีมากเข้ากับ beat เพลงอะไรเงี้ยคือฟุกชอบมากแล้วคือแต่ละคนเขา performance ดีมาก perform แต่ละคนคือมัน ลงตัวไปหมดอะพอมันมารวมกันคือมันแบบเป๊ะมากแล้วคือการคิดท่าต่างๆอะไรเงี้ยมันดูสวยไปหมดเลยเวลาดูแบบทั้ง stage ทั้งเวอร์แบบห้องซ้อมอะไรเงี้ยคือมันจะดีไปหมดเลยคือดูอวยปะเออแต่ว่ามันดีจริงๆพอฟุกมาเป็น ENGENE ใช่ไหมคือฟุกก็ลองไปย้อนดูตอนแรกอะอันนี้เขาเท้าความกันมาแล้วอะมาเท้าความกันดีกว่าตอนแรกที่น้องเดย์อะฟุกก็ฟังเพลง Given Taken อะไรอย่างงี้ Let Me In อะไรอย่างงี้ก็คือฟุกก็ฟังแต่ว่าตอนนั้นอะยังไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยแบบเตะตาโดนใจเพราะว่าช่วงนั้นเพิ่งจะมาติ่ง ทรีเชอร์ ได้ไม่นานอะไรอย่างงี้เราก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับจะไปติ่งวงอื่นพอมาสักพักหนึ่งฟูก็มาโดนตกด้วยเพลงคำล่าสุดเออก็คือ Drunk-Dazed อันนี้คือแบบ beat เพลงแบบดีมากอันนี้คือโดนใจมาก touch ใจมากเราก็ดู Mv เลยตั้งแต่วันแรกที่น้องปล่อยมาเลยแล้วก็นั่งดูแบบเออแต่รู้สึกว่า Mv อ่ะคือด้วยความที่ ENHYPEN อ่ะเขาไม่ได้เน้นตัวแบบไม่ได้เน้น Mv ที่แบบต้องแปลกต้องมุมกล้องเก๋อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคือมันก็มีความสวยของเขาเป็นงาน art ของเขามันจะมีความ story มากกว่าฟุกก็เลยไม่ได้อินไม่ได้แบบว้าวแบบอุ๊ยมุมนี้สวยจังดูมี transition แปลกๆใน Mv อะไรเงี้ยไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ว่าพอฟังเพลงมาเรื่อยๆฟุกเริ่มโดนตกมาเรื่อยคือกลับไปฟังเรื่อยๆกับ Drunk-Dazed เนี่ยจนแบบว่าเออรู้สึกแบบโดนแล้วแหละก็เลยแบบอ่าเริ่มเข้าไปศึกษาหาสมาชิกอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเจอกับเจตอนแรกที่น้องเดย์ยอมรับว่ารู้จักคนเดียวคือเจคเพราะว่าหน้าแบบเด่นมากอะตอนนั้นคุณรู้จักแค่คนเดียวว่าเจคหล่อมากเจคหล่อมากแต่พอมาเรื่อยๆมาดูเพลงนี้แล้วแบบคือเจผมดำผมสั้นแล้วคือแบบเอ้ยทำไมมันแบบอยู่ดีก็แบบมองแล้วก็แบบทำไมดูชอบคนนี้จังเลยก็เลยมาชอบเจประมาณนั้นไม่รู้ว่าต้องเมาส์อะไรอีกเนี่ยไปเมาส์ต่อกันในคอมเมนต์ดีกว่าดีไหมทุกคนเออเผื่อถามอะไรก็เข้ามาเมาส์กันเข้ามานะครับฝาก ENGENE หน้าใหม่คนนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็น ENGENE มาตอนนี้จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบก็คือเป็น ENGENE มาประมาณสองอาทิตย์นั่นแหละนะครับทุกคนก็ฝาก ENGENE คนนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็จะมาทำอะไรต่างๆมากมายคืนนี้เป็นการแบบเปิดตัวจริงๆว่ามาเป็น ENGENE ด้วยนะครับทุกคนก็ฝากตัวไว้ด้วยฝากกด subscribe ไว้ด้วยกดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ทำเกี่ยวกับ ENHYPEN เนี่ยก็บอกมาได้นะหรือว่าจะให้ไป react อะไรอย่างงี้ก็ลองบอกมาได้ถ้าสมมุติแบบลิขสิทธิ์มันแบบสามารถเอามาลงได้มาถ่าย react ได้ก็จะทำให้นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรไปเมาส์ต่อในคอมเมนต์บางทีแบบเออลืมพูดเพราะอยู่คนเดียวด้วยอาจจะแบบพูดสาระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ครบนะครับไปเจอกันต่อในคอมเมนต์ไปเมาส์มอยคุยกันได้เลยโอเคไหมโอเคไว้ไปหวีดต่อดีกว่าไปแล้วต่อบ๊ายบาย
너 때문에 온몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 Like a fever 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 fever.